เมื่อเฮียชูต้องไปพักรักษาตัวนะคะ ก็เลยเกิดคู่ชกคู่ใหม่กันขึ้นแหละค่ะทุกคน ระหว่าง มุม มุมอะไรดี มุมนั้นละกัน <laughs> คุณสันธนะ กับมุมน้ำเงิน อ่า อ่ะ เอาเป็นมุมแดงก็ได้สำหรับคุณสันธนะนะคะ เพราะว่าพอดีแกใส่เสื้อแดงมาพอดีเลยในข่าวนี้ อ่ะ มุมแดงคุณสันธนะกับมุมน้ำเงินคุณชาดานะคะ คือวันนี้คุณสันธนะประยูรรัตน์นะคะ อดีตตำรวจสันติบาลก็ไปเข้าแจ้งความที่สน.ลุมพินี เพื่อเอาผิดกับคุณชาดาไทยเศรษฐ์จ้า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะ แหมช่วงนี้ก็ ฟ้องหมิ่นกันรัวๆไปเลยจ้า จากกรณีที่คุณชาดาเนี่ยนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแล้วก็มีการพาดพิง ใช้คำพูดด้อยค่าเหยียดหยามด่าว่าคุณสันธนะเนี่ยเป็นขี้กาก เออ ทำให้คุณสันธนะและครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้คุณสันธนะ ก็เลยนำหลักฐานเนี่ยเป็นการถอดเทปจากคำให้สัมภาษณ์ที่มีเสียงของคุณชาดาชัดเจนนะคะ เอามายื่นให้พนักงานสอบสวน แม่เหยียดหยามว่าเป็นขี้กากนี่ ศาลจะตัดสินยังไงเนาะ คือ มันต้องพิสูจน์ใช่ไหมคะว่าเป็นความจริงไหมในการที่จะยกฟ้องหรือไม่ยกฟ้องเนี่ย แล้วขี้กากนี่เขาพิสูจน์กันยังไงก่อน อ่ะ เอาเป็นว่า ก็รอดูแล้วกันนะคะ เพราะเขาก็เอาหลักฐานเป็นการถอดเทปจากคำให้สัมภาษณ์ที่มีเสียงของคุณชาดาชัดเจนเนี่ยเอามายื่น โดยเป็นการแจ้งความแยกสำนวนต่างกรรมต่างวาระนะคะ ทั้งหมดในสี่คดีด้วยกันเลยทีเดียว รวมถึงหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีบ่อนบางใหญ่ที่ได้มาจากเจ้าของบ่อนเป็นข้อมูลเพิ่มเติม อ่า คือถ้าใครตามกันเรื่องของคดีบ่อนบางใหญ่ก็คงจะรู้เนอะที่คุณสันธนะเหมือนเขาไปบอกว่า เอ๊ะ เขาระบุเลยแหละใช่ไหม เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะว่าเหมือน และเราจะมาเผยแพร่ซ้ำเราจะโดนซ้ำไหม เอาเป็นว่านั่นแหละทุกคนรู้แหละแอนว่าแอนไม่ขยายซ้ำก็แล้วกันนะคะ และเนื่องจากการให้สัมภาษณ์ของคุณชาดาเนี่ยผิดจริยธรรมนักการเมือง หลังจากนี้ค่ะ คุณสันธนะแกก็จะเดินทางไปร้องต่อนายกให้ตรวจสอบพฤติกรรมของคุณชาดา และรับรองว่ารัฐมนตรีภายใต้การกำกับดูแลของตัวเองเนี่ย ไม่ชอบการพนันจริงหรือไม่ อืม ส่วนสาเหตุที่นำมายื่นที่สน.ลุมพินีไม่ไปยื่นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของคดีเนี่ย คุณสันธนะแกบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางคดี แกนะแกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางคดีแต่ถ้าหากมีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าข้อมูลมีประโยชน์แล้วเรียกแกไปให้ข้อมูลเนี่ยแกบอกว่าแกก็ยินดี ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีรัฐมนตรีไปเล่นการพนันที่บ่อนแห่งนี้แล้วเสียพนันไปสิบห้าล้านเนี่ยอ่า คุณสันทนะบอกว่า ไม่รู้ข้อมูลส่วนนี้นะแต่ที่รู้เนี่ยคือกล้องวงจรปิดในโซน วี ไอ พี อ่ะหายไปเพราะว่าคนในบ่อนเนี่ยไหวตัวทัน ก็เลยนำเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ออกไปก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าตรวจค้นส่วนภาพวงจรปิดที่มีการเผยแพร่ออกไปเนี่ยเป็นเพียงภาพโซนด้านนอกคนละส่วนกับโซน วี ไอ พี คุณสันทนะยังตั้งข้อสังเกตอีกนะคะว่าบ่อนแห่งนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดียวกับที่มีการจัดตั้งครม.แล้วก็มีการร้องเรียนช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะคะซึ่งตั้งข้อสงสัยว่าช่วงสี่เดือนหลังเปิดบ่อนเนี่ย ฝ่ายปกครองจะไม่รู้ได้ยังไงอืมและเหตุใดต้องใช้เวลานานถึงสามเดือนถึงจะเข้าตรวจค้นอืม สื่อก็เลยถามว่ากังวลไหมว่าคุณชาดาเขาจะแจ้งความกลับนะเออคุณสันทนะยืนยันว่าไม่กลัวนี่รุ่นนี้ไม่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 กลัวใครอยู่แล้วนะคะอ่ะ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชาดาที่ไหนก็ได้อืม ของแท้นะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจอัยการหรือศาลแต่จะไม่ไปอุทัยธานีนะจ๊ะอ้าวของไม่แท้แล้วสิคะของแท้นี่มันต้องแบบถึงไหนถึงกันต้องเจอกันได้ทุกที่ แต่แกบอกแกไม่ไปอุทัยนะจ๊ะ แต่ถ้าต้องไปก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมทีมงานให้พร้อมเอออ่ะอ่ะก็ได้อยู่ ถึงแม้ตอนแรกจะบอกว่าไม่ไปแต่ถ้าต้องไป แกก็ไปแต่ขอแค่เตรียมตัวเตรียมทีมงานให้พร้อมก่อนเท่านั้นเองนะคะอ่ะ มวยคู่นี้จะเป็นยังไงต่อไปก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะทุกคน